สวัสดีทุกท่านค่ะ พบกับครูวานช่อง Kru of Trading อีกเช่นเคย อยู่กับ Broke Quotex เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ครูวานมี indicator มาแนะนำ ซึ่งก็เป็น indi ที่ถือว่ายอดนิยมนะ นั่นก็คือตัว Parabolic SAR นั่นเองนะคะ รูปแบบการใช้คือใช้ได้ทั้งเทรดตามเทรนด์แล้วก็เทรดกลับตัวนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปตั้งค่า indicator กันก่อนนะคะ ไปที่แถบเครื่องมือตรงนี้นะ กดเข้าไป แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Parabolic SAR ตรงนี้นะ กดเข้าไป สังเกตว่าจะมีเม็ดๆตรงนี้ปรากฏอยู่นะ การตั้งค่า standard เลยนะ ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรใดๆเนาะ ส่วนสีสันปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะ เลือกที่เห็นได้ชัดเจนแล้วกันเนาะ ปรับความหนาขึ้นอีกนิดนึงตรงนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจน ขอปิดไปก่อนนะทุกคน ตรงนี้ตั้งค่าตามนี้เลยนะ ปิดไปก่อน วันนี้ครูหวานก็ได้ test ไปนิดหนึ่งนะ คือคุณไม่จำเป็นต้อง test เงินจริงก็ได้นะ การ test ตลาดเนี่ย มันก็มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียคือ 1 เราอาจจะเสียจังหวะไปเลย จังหวะที่เราจะต้องทำเงิน แต่ว่าเราดันไป test demo อะไรเงี้ย มันอาจจะเสียจังหวะไป คือข้อดีมันก็มีเราจะได้รู้ว่าวันนี้ตลาดเป็นยังไงนะสวิงแรงไหมแนวเนี่ยเอาอยู่ไหม หรือว่ามักจะเบรกเราจะหาจังหวะเล่นยังไง อันนี้เราก็ต้องมาปรับแผนกันเนาะ คือคุณอาจจะไม่ต้อง test เงินจริงก็ได้ test demo ก็ได้นะคะ อ่ะโอเค เรามาดูการใช้งานตัว Parabolic SAR กัน ซึ่งง่ายๆเลยนะทุกคน ถ้าจุดเนี้ยจุดไข่ปลาเนี่ยอยู่ด้านบนแท่งเทียน อยู่ด้านบนแบบนี้นะ ราคามีแนวโน้มที่จะปรับตัวลง แล้วก็จังหวะที่เม็ดจุดไข่ปลาเนี่ยมาอยู่ด้านล่าง ราคาก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้น ตรงนี้สามารถใช้เทรดกลับตัวได้เหมือนกัน จังหวะที่ราคาลงมาแบบนี้เกิด PA นะราคาแรงซื้อเนี่ยเริ่มดันขึ้นดันขึ้น จากจุดไข่ปลาที่อยู่ด้านบนลงมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ ราคาก็มีโอกาสที่จะกลับตัวนั่นเองนะ การเทรดกลับตัวแน่นอนก็ต้องใช้โซนที่เป็นแนวรับแนวต้านนะคะ หลักๆเนี่ยย้ำเสมอเลยนะทุกคนคือก็ต้องดูเทรนแนวรับแนวต้านแล้วก็ดู PA เป็นหลัก ส่วนตัว indicator เนี่ยใช้ confirm เท่านั้นนะคะส่วนการเทรดตามเทรนจังหวะแบบนี้คุณสามารถเข้าแบบ follow trend ได้เหมือนกัน ก็คือวิ่งยาวๆแบบนี้ หรือว่าจังหวะที่ปรับตัวลงยาวๆแบบนี้ มันก็มีจังหวะที่พักบ้างออกข้างบ้าง จังหวะที่เขาพักเนี่ยจุดมันก็จะลงมาอยู่ด้านล่างแบบนี้ ตรงนี้ก็สามารถ follow sell ได้ แต่ถ้าจะให้ safe เนี่ย การเทรดตามเทรนแนะนำให้เผื่อเวลาดีกว่านะคะ โอเค วันนี้เราก็จะมาเริ่มเทรดกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดคู่เงินขึ้นมาก่อนเหมือนเดิมนะคะ การเลือกเทรดเนี่ย เลือกคู่เงินที่ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะทุกคน ครูหวานจะเลือกตัวที่ให้เปอร์เซ็นต์90 บวกนะคะ เปิดขึ้นมาให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวเรามาคัดกันทีหลังเนาะ ตอนนี้เราก็เปิดคู่เงินกันมาครบแล้วนะคะ เราก็มาเลือกดูทีละตัวกันเลยนะทุกคน ซูมเอาออกมาดูก่อน ถ้าดูไม่ออกนะ ปัจจุบันยังไงเริ่มปรับตัวขึ้น แต่ว่าเอ๊ยยังไงตรงนี้ ไม่ได้ทำไฮสูงขึ้น หรือว่าเขากำลังพักตัวอยู่ กำลังพักตัวโซนนี้นะ พักตัวเราอาจจะ ดูว่าเขาพักตัวอยู่ประมาณไหนโซนนี้เป็นโซนแนวรับเก่า แล้วก็ มีโซนด้านบนแบบนี้เป็นโซนแนวต้าน ปัจจุบันเนี่ย จุดไข่ปลาเนี่ยมันอยู่ด้านบนใช่ไหม เราจะ buy เนี่ยเราควร buy จุดไหน ถ้าเราจะ buy เนี่ย ก็ควรจะมา buy โซนที่เป็นแนวรับหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูนะว่าจะยังไงนะ ตัวนี้มาดูตัวอื่นกันนะคะ ตรงนี้ก่อนหน้าปรับตัวขึ้น แล้วก็มีพักตัว แล้วก็ส่งกราฟลง สังเกตว่าจุดไข่ปลาเนี่ยอยู่ด้านบนแท่งเทียน แต่ปัจจุบันยังไงขึ้นเลยไหม หรือว่าอาจจะออกข้างพักตัวก่อน ยังไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าจะเล่นเนี่ย มองหน้า sell ดีกว่าเนาะ คือหลักๆเนี่ยก็จะเน้นเทรดตามเทรนด์มากกว่านะทุกคน ตอนนี้ขึ้นมีแนวต้านอยู่ตรงไหนบ้าง มีต้านอยู่โซนนี้นะ แล้วก็มีอยู่โซนนี้ ก็ต้องรอดูว่าเขาจะเล่นกับโซนไหน ขึ้นมายังไงติดไหมมีแรงกดนิดนึง นิดเดียวนะ ตอนนี้ก็มีจุดขึ้นอีกจุดหนึ่งละ โอ้ แล้วก็เบรกขึ้นไปเลย มันมีโซนนี้ แล้วก็อีกโซนหนึ่งคือ ด้านบนนะ ด้านบนตรงนี้ โอ้ ดันขึ้นไปเลยแบบนี้ ยังไง นี่แรงขายก็กดลงมา เดี๋ยวรอดูนะคะ หลุดแนว สังเกตว่า ปัจจุบันเราเมื่อกี้เราจะบายใช่ไหม แต่ว่า จุดไข่ปลาเนี่ยมันอยู่ด้านบน หรือว่าเราควรมองหน้าเซลล์นะแต่ก็มีแรงซื้อพยายามที่จะดันนะทุกคน แต่เราดูว่ายังไงปิด ใต้แนวได้ไหม ตอนนี้ยัง พยายามที่จะขึ้นไปนะ ตอนนี้ยัง ต้องรอก่อน รอดู ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ปรับตัวขึ้นยาวๆ ยังไม่มีโซนแนวอะไรเลยเนาะ ก็ปล่อยไปก่อน ตัวนี้ยังไงเริ่ม โอ้ ขึ้นแรงเหมือนกันนะตัวนี้ สังเกตว่าจุดอยู่ด้านล่างเนาะ น่ากลัวนะ ถ้าจะเซลล์เนี่ย ต้องรอ มันมีโซนแนวต้านอยู่ตรงเนี้ย แนวต้านมันมีโซน ซ้ายมืออีกนะทุกคน ตรงนี้นะ ถ้าจุดอยู่ด้านล่างแบบนี้มองว่ามีโอกาสขึ้นไปทดสอบโซนที่เป็นแนวต้านสูงมากๆนะ โอเค โอ้ มีโอกาสสูงขึ้นไปไหม โอเค อันนี้ follow buy นะ ไม่ได้ปรับขนาดเนาะ ลอง test ไปก่อนสัก1เหรียญแล้วกันเนาะ คือ มองว่ามีโอกาสขึ้นแหละ แต่ขึ้นไปแล้วยังไงแรงขายกดไหม ก็ต้องรอดู โอเค ยังไม่ถึงโซนที่เป็นแนวต้านเลยนะทุกคน แต่แรงขายก็กดลงมานะ นี่ไง พยายามขึ้นไปทดสอบนะ โซนต้านอีกเนาะ แต่ตอนนี้ก็ไป ดันกับโซนที่เป็น แรงขายเหมือนกันนะทุกคน โอเค เห็นไหม เบรกขึ้นไปเลย โห จังหวะนี้ โอเคนะ ออเดอร์แรกนี่ก็ test ไปก่อนเนาะ วันนี้จะ test สัก 300แล้วกันนะคะ มาดูตัวอื่น อาจจะ delay นิดหนึ่งนะคะกำลังขึ้นเนาะตรงนี้มองว่าปรับตัวลงแน่ๆนะทุกคน สังเกตว่าจังหวะที่ ย่อแล้วก็ทุบลงเนี่ย แล้วก็มีโซนด้านล่างที่เป็นแนวรับนะ มีโอกาสลงมาทดสอบโซนที่เป็นแนวรับ ถ้าตีโซนได้ประมาณนี้ จังหวะนี้นะ เดี๋ยวรอย่อนิดหนึ่งนะคะ อาจจะมีการเผื่อเวลาสัก ประมาณ 3 นาทีนะทุกคน เดี๋ยวรอย่อขึ้นไปนิดหนึ่งเนาะ ถ้าย่อขึ้นไปโซนแนวก็จะดีนะ ย่อไหม ถ้าลงเลยก็ไม่เป็นไรนะ อยากได้แบบย่อลึกๆหน่อย โอ้ ขึ้นมาแบบนี้สวย อ่ะเหยียบเป็นก่อนหนึ่ง อ่ะเข้าไปก่อนหนึ่งนะ เผื่อไปประมาณอีกอันหนึ่ง4 นาทีนะ ถ้าขึ้นมาอีก ก็อาจจะเข้าไปอีกหนึ่งนะ มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบโซนด้านล่างตรงนี้เนาะ สังเกตว่าตัวจุดไข่ปลาเนี่ยเขาอยู่ เหนือแท่งเทียนนั่นเองนะคะ ก็ต้องลุ้นว่า แม่แรงซื้อตรงนี้จะ ขึ้นไปถึงด้านบนไหม ก็ต้องลุ้นให้ ไปไม่ถึงนะคะ เราจะ มีโอกาสวินนะทุกคน นี่มีแรงขายกดลงมาแบบนี้ ยังไง 10 วิสุดท้ายนะคะ โอ้อย่าขึ้นมาช่วงท้ายนะ โอเค ลงไปแบบนี้ค่อนข้างสวยนะคะ ออเดอร์นี้ก็ น่าจะ แบบนี้เป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไว้เลยเนาะ ออเดอร์แรก ก็ win มาแบบสวยๆนะคะ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ ภาพใหญ่เนี่ย เดี๋ยว mark เส้น trend line ไว้ให้หน่อยเนาะ ภาพใหญ่ตอนนี้กำลัง ดันขึ้นแบบนี้นะ ดันขึ้นแบบนี้ จังหวะนี้ค่อนข้างสวยนะทุกคน เดี๋ยว ขอเผื่อเวลาไว้ แต่ว่าขึ้นเลยเนาะ โอ้โห เขาไม่ทันนะ เขาไม่ทัน จริงมองว่าถ้าย่อลงมาเนี่ย มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นสูงมากนะ ถ้าทำทรงแบบนี้ แต่ไปแล้วนะทุกคน เข้าไม่ทันละ โซนนี้ปรับตัวขึ้นนะ มีแนวต้านอยู่โซนนี้เนาะ เรา mark ไว้เลย โซนนี้นะ เป็นแนวต้าน แล้วก็ ปัจจุบันยังไงราคาเบรกไปแล้ว โอเค โอเค มองว่าน่าจะเบรกได้นะทุกคน สังเกตว่าแรงขายพยายามกด แต่ว่าแรงซื้อดันกลับขึ้นไปเนาะ โอ้ อย่ากดหลุดนะ ยืนให้ได้นะ แต่มีการเผื่อเวลาไว้ปิดในแท่งถัดไปนั่นเองเนาะ มองว่าน่าจะเบรกโซนต้านตรงนี้ได้ สังเกต จุดไข่ปลาเนี่ยเขาอยู่ด้านล่างนะ โอ้ ก็ต้องมาลุ้นกันนะ ขึ้นไปสวยเหมือนกัน จังหวะนี้ ดูแนว ซ้ายมือก็ไม่มีแนวอะไรขวางนะคะ น่าจะปรับตัวขึ้นได้เนาะ ก็ต้องรออีกหนึ่งแท่งว่าจะยังไง มีโซนที่เป็น supply อยู่นิดหนึ่งนะ โซนนี้นะคะ ถ้าขึ้นไปก็อาจจะ เรียกได้ว่าพักตัวดีกว่าเนาะ ไม่ถึงขั้นที่ว่าจะต้องดันกราฟกลับลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นจุดทดสอบเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็ ออเดอร์นี้สวยงามเลยนะทุกคน ก่อนหน้าเนี่ย โอ้โห สังเกตว่าพักตัวมาค่อนข้างนาน จังหวะเบรกเนี่ย มีโอกาสที่จะเบรกแรงเหมือนกันนะ โอเค ออเดอร์นี้ก็ win แบบ สวยงามนะทุกคน สวยงามมากออเดอร์นี้ วันนี้ก็ได้เทรดให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ซึ่งก็เป็นตัวอย่างตามหน้างานเลยนะคะ เน้นเทรดแนวรับแนวต้าน แล้วก็ PA เป็นหลักเนาะ ใช้ Indie Confirm นะคะ วันนี้ก็เทรดให้ดูไป 2 ไม้นะคะ กำไรอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าเหรียญเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิเคราะห์การเข้าออเดอร์แบบละเอียดกันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปดูวิเคราะห์การเข้าออเดอร์สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดของ Broker Quotex อยากเริ่มต้นทำกำไรสามารถเปิดบัญชีได้ที่ลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากมาเรียนรู้กับครูหวานสามารถสอบถามรายละเอียดคอร์สเรียนเพิ่มเติมได้ทางเพจ Facebook หรือว่า add ไลน์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยค่ะ มาดูออเดอร์แรกกันเลยนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนต้องดัก sell ตรงนี้แน่นอนนะ แนวต้านตรงนี้ขึ้นมาปุ๊บsell เลย แต่ทำไมครูหวานถึงกล้า buy โซนที่ใกล้แนวขนาดนี้ล่ะ ถามว่าทำไมถึงกล้า คุณสังเกตเห็นอะไรไหมก่อนหน้านี้ โอ้โห แท่งเขียวใหญ่เบิ่มแบบนี้ 1 2 3 ถึงแนวเลย ถือว่าแข็งแรงมากนะ แรงซื้อเนี่ย โหใครจะมา sell ตรงนี้ ก็มีแหละเชื่อว่ามีแต่ส่วนตัวไม่กล้านะ ถ้าเห็นแรงซื้อขึ้นมาขนาดนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น trick ในการสังเกตว่าแนวนั้นน่ะจะรับราคาได้หรือเปล่า ตรงนี้บ่งบอกแล้วนะว่ามีโอกาสที่จะเบรกสูงมาก และ Parabolic SAR ก็ confirm ว่าอยู่ด้านล่าง มีโมเมนตัมขาขึ้นเยอะนั่นเอง อันนี้ช่วย confirm ได้เหมือนกันนะคะออเดอร์ที่ 2 จังหวะนี้ก็ไม่ยากเลยสังเกตว่า high ตรงนี้ high ตรงนี้ทำต่ำลงทุกคน แล้วก็อ๋อ low ยังไงหลุด หลุดมีโซนที่เป็นแนวรับอยู่ตรงนี้ตรงนี้แนวรับนะ จังหวะนี้ย่อเพื่อ break แนว ย่อขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครูหวานก็เปิดออเดอร์ sell แต่ตรงนี้มีการเผื่อเวลาไว้ประมาณ 3 นาทีนะ มองว่ามีโอกาสลงมาทดสอบโซนด้านล่าง ซึ่งเป็นแนวรับนั่นเองนะคะ แล้วก็มาสังเกตตัว Parabolic SAR ตรงนี้ก็อยู่โซนด้านบน มีโอกาสที่จะปรับตัวลงนั่นเองนะ มาดูออเดอร์สุดท้ายกันค่ะ เป็นจังหวะการเทรด breakout สวยๆนะ สังเกตก่อน อ๋อ มีแนวต้านอยู่ตรงนี้ยังไง ยืนเบรกไปได้ แล้วมีแนวต้านอยู่ตรงนี้ล่ะ ยังไงก็เบรกไปได้เช่นกัน จังหวะที่ย่อลงมาเนี่ย คุณต้องเข้า buy เป็นจังหวะ break retest สวยๆเลยนะคะ ซ้ายมือมีแนวขวางไหม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรขวาง สังเกตตัว indicator ก็ confirm ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นสูงมากๆ และที่สำคัญคือ โซนนี้เป็นโซนที่พักตัวมานานมากๆแล้ว พักตัวนานยังไงล่ะ ถ้าเขาเบรกแล้วเนี่ย มีโอกาสที่จะวิ่งไกลได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เพิ่มเติมให้นะ โอเคสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูครูหวานก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง Kru of Trading นั่นเองสำหรับวันนี้ครูหวานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ